สวัสดีครับ สวัสดีครับ มายางรอทงครับยามแรงยามแรง มื้อแลงไผสิมาการกบกัดเขียดมาเลยครับนี่ <laughs> น้ำเต็มแล้วครับนี่กบออกออกแน่นอนครับมื้อแลงนี่ เสียงเขียดห้องงำงำงำครับเลย ฝนตกเมื่อคืนนะครับชุ่มฉ่ำเลยครับ ชุ่มฉ่ำขนาดเลย จักหอยงัวผู้ใด เอ๊ะมีแต่หอยงัว นี่ครับน้ำมีน้ำมาแล้วครับ ประมาณประมาณเมตรหนึ่งครับน้ำตกเมื่อคืนนี่พอได้น้ำอยู่ครับ เสาเสาล่มเลยครับเสาล่มสักตักฝังไหนวะเสาขึ้นล่มวะ นี่แต่ห้อยงัว ห้อยงัวผู้ใดมายางวะ งัวหน่อย งัวหน่อยมายาง โอ้ย หมุนอุ่ยปุ๋ยเลย มันเด่นยังอยู่นี่วะ ตักฝังจากไหนวะหลักลมตักตัก โว้ย ลมมาหลักลมเลย เสาหักอีก เออฟังไม่ได้เลย มามาพอดีการการกบมือแรงนี่ได้แท้แต่อยู่นี่เอ๊ะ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 หมดแดงห้างนี่ น้ำประมาณหนึ่งเมตรแล้วน้ำประมาณหนึ่งเมตรแล้ว ตกถ้าตกอีกมือแรงก็ อาจจะขึ้นมาอีกหน่อยหรอกครับเมื่อคืนนี่ตกหนักอยู่ตกเมื่อเกือบหมดคืน เฮ้ยอะไรระเบิด โอ้ อึ๊บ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  ได้การได้การ เสาหักเลย เหมือนงัวเรียนต่ำบ่วะ ลมพัดบ่ โอ้กระปูน้อย กระปูน้อยกระปูน้อยเออเออเอออย่าหนีบกูเลยเออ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  ปูน้อยๆหลายหลายครับมีแต่แม่ไข่เลย นี่ครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ แม่ไข่ขนาดเลย ได้เลยครับ โยเยเลย แม่ปูไข่ไก่ลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง <laughs> อ๋อไปออกในสาผม <laughs> โอ้เสาหัวหัก นิ้วนิ้วมาขุดฟังไม้เด้อนิ้วเด้อนิ้วกระปูน้อยล่าหลาย มือแรกเนี่ยกบต้องคือสิออกหลายดอกมือแรกนี่ น้ำหงเลย เสามันบ่แม่นขี้เมาเสามันบ่ได้เมาหรอกเสาน่ะ <laughs> คนฝังเมานิ้ว โอ้ย ฝังจังใดเด้อ ฝังให้เสาล้มได้ เสียงกบห้องอบๆอยู่ โอ้อยู่ข้างในป่าต่างๆเหมือนเสียงกบห้อง ในการเลยมาการเลยมือแรกนี่กบนะได้แน่นอน